สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับเบนและ Insight Variety กันเช่นเคยนะคะ เวลาเดิมทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทาง Nation Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ เชื่อว่าหลายคนที่รักการเดินทาง ก็มักจะเก็บบันทึกเรื่องราวผ่านเลนส์กล้อง และเมื่อได้ย่างก้าวเข้าสู่วงการผู้รักการถ่ายภาพแล้ว ก็ต้องพึงใจใน gadget กล้องและอุปกรณ์เสริม อันทำหน้าที่บันทึกภาพความทรงจำแทน cerebrum ในสมองอย่างขาดไม่ได้จริงไหมล่ะคะ ดังนั้นในวันนี้เบนก็เลยพาคุณผู้ชมมา zoom in แบบใกล้ชิดกับกล้องรุ่นใหม่ในตระกูล X Series นั่นก็คือรุ่น X-E1 กล้องดิจิตอล Mirrorless และรุ่น XF1 กล้องดิจิตอล Premium Compact ซึ่งกล้องทั้งสองรุ่นนี้ก็ได้รับการออกแบบให้มีกลิ่นอายของความคลาสสิกย้อนยุค แต่แฝงไว้ด้วยนวัตกรรมเต็มขั้นโปรกันเลยล่ะค่ะ พูดคุยกับคุณโนะโซมุ ฮาชิโมโตะ กรรมการผู้จัดการ FUJIFILM ประเทศไทยจำกัด ถึงศักยภาพในการขับเคลื่อนตลาดกล้องในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ และรวมถึงแผนการตลาดเชิงรุกในต้นปีหน้า ติดตามได้ในช่วง Cover Story ค่ะ จากนั้นมาวิเคราะห์ถึงปัจจัยต้นเหตุที่ส่งผลทำให้ความต้องการของตลาดมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง ปัจจัยที่เปรียบเสมือนเข็มทิศกำหนดทิศทางของธุรกิจกล้องถ่ายรูปนี้จะมีอะไรบ้าง รวมเจาะลึกไปพร้อมๆกับคุณสิทธิเวช เศวตรพัชร์ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์กล้องดิจิตอลอิมเมจจิ้งพลาดไม่ได้ในช่วง Close Up ค่ะ ปิดท้ายกับการรีวิวกล้องจากสาวสวย FUJIFILM Ladies ในรุ่น XF1 งานนี้ Photo Mania ตัวจริง พลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดตามได้กับช่วง Go Around ค่ะ